สวัสดีครับผมช่างใหญ่นะ วันนี้ช่างใหญ่จะมา ย้อมผมปิดผมขาวนะด้วยผงสมุนไพรนะครับจากอินเดียนะ นี่ก็เป็นสีน้ำตาลแดงนะครับ นะครับครึ่งเดียวพอ นะครับ เราก็เตรียมน้ำอุ่นไว้แล้วก็เทน้ำอุ่นลงไป เทน้ำอุ่นลงไปนิดเดียว พอแล้วพอแล้วพอแล้ว แล้วก็เทไปคนเลย ใส่น้ำอีกครับน้อยไป
มันมันต้องเหนียวไหมคะ หรือว่ามันเร็ว
ก็เร็วๆหน่อยพอพอ เหนียวมากไม่ได้เดี๋ยวมันไม่ลื่น สมุนไพร
ๆอืม
อาจารย์ดัดผมเท่าไหร่คือ
อะไรนะครับ
พูดถึงอาจารย์ดัดผม
ครับก็คนครับให้สมุนไพรละลายนะ นี่ก็สภาพเส้นผมนะครับก่อนที่จะลงสีนะ สมุนไพรจะไม่มีแอมโมเนียหรือไฮโดรเจนนะ
อืม
มันจะใช้เวลา กินสีนานหน่อย
อืม
นะครับประมาณสักสี่สิบนาที ครับ ลูกค้าก็ โคนสว่างปลายเข้มนะ
ใช่ใช่
โคนสว่างปลายเข้ม ไปทำสีมาเองก็ ไปเป็นสภาพนี่แหละ
มันร้อนอยู่ ทาแต่หนังหัวร้อน
ดีเดี๋ยวร้อนๆเนี่ยทาไปเลย
มันร้อนมันร้อนจริงนะ
เออลองทาดู วิธีนะครับวิธีทาโคนผม ให้มันติดแน่นนะครับพยายามทาไอ้สี่แยกก่อนนะ บริเวณสี่แยกด้านหน้านะ ข้าง ทาไปเลย ทา นะครับอายุมากขึ้นนะครับก็ จะมีปัญหาเรื่องแสบหนังหัวนะสำหรับคนที่ชอบย้อมผมบ่อย นะครับ สมุนไพรนะครับก็เป็นทางเลือกหนึ่งสำหรับ การย้อมผมปิดผมขาวนะ ครับ สมุนไพรนะครับก็มีหลายตัวนะครับหลายแบรนด์นะ แต่เราก็เลือกใช้แบรนด์ที่มันไม่แพ้ ที่มันไม่คันนั่นเองนะ ตอนนี้ทุกคนก็พึ่งสมุนไพรแล้วรุ่นนี้รุ่นใหญ่ รุ่นใหญ่ไฟกระพริบ ไฟที่ยังไม่มอด นะครับทาเสร็จแล้วก็นวดนะครับทำเป็นแถวนะทีละแถว ทาทีละแถว พยายามทาแล้วก็นวดไปด้วย ทาไปเลยครับเนี่ย วิธีการทานะครับก็ ทาทีละชั้นนะ เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวช่างใหญ่จะจัดงานแข่งทาทาสีปิดผมขาวดีกว่า ไม่มีใครเขาฝึกไม่มีใครเขาแข่งกัน ดีไหมลูกค้า <laughs> ดี แข่งทาสีปิดผมขาวใครทาได้เนียบได้ไว ทาแบบละเอียด เป็นมืออาชีพ สีออกมาสม่ำเสมอก็เอารางวัลไปเลย ครับก็ค่อยๆทาไปนะ ทาไป เอานิ้วโป้นวดไปด้วยครับนิ้วโป้ซ้ายนวด คลึงไปด้วย ผงสมุนไพรปิดผมขาว
หอมหอม
กินเป็นไงบ้าง
หอมกลิ่นเหมือนใบชาเลย ลูกค้าได้กลิ่นไหมคะ เนาะกลิ่นเหมือนใบชานะลูกค้าเนาะ ชาจีน
ตรงไหนที่มัน หนังศีรษะขาวๆก็ไล่ทาเลยครับ ไล่ทาให้ทั่วให้ถึง ครับ ทั่วให้ถึง
ลูกค้าเงยหน้านิดนึงนะคะ
ตรงนี้ดึงขึ้นไปเลยเอาหวีเอาหวีหวีขึ้นไปเลย บริเวณหน้าผากเลยครับ อันนี้ มือนิ้วโป้ซ้ายนวดไล่ตามไปเลย ค่อยๆไล่ทามาตรงนี้ ที่เป็นช่องว่างขาวๆเลย บริเวณบนใบหูครับหลังใบหูนะ เน้นทาเน้นนวดให้มันทั่วถึงนะ ไม่มีแอมโมเนียไม่มีไฮโดรเจนนะครับเราก็ต้องทิ้งเวลาไว้ นานหน่อยนะครับ ถ้ามีเวลาทิ้งไว้เลยครึ่งชั่วโมงครึ่งเก้าสิบนาทีนะ ถ้าเวลาน้อยก็สักสี่สิบนาที ชั่วโมงหนึ่งก็ได้ ให้มันซึมๆเข้าแบบธรรมชาติอุณหภูมิปกติ
ไม่เป็นไรวันนี้ว่าง
แล้วแจ๋วแจ๋วก็อยู่ยาวๆกันไป
เออวันนี้เรา วันนี้ว่างไงถึงมา
ครับครับดีแล้วครับ
ทำผมอย่าเร่งช่างเนาะ
ใช่ครับ อย่าเร่งช่างแต่ไปนัดช่างนี่ดิปัญหา นะครับเอามือนวดเลยครับทีนี้ ตอนนี้ช่างกู้ก็ฉีดน้ำเปล่านะ นะครับไฟละเลง ไปที่ โคนผมของลูกค้านะนะครับนวดคลึงให้มัน ซึมเข้าไป
เจ็บบอกหนูนะคะถ้าหนูนวดแรงไปบอกหนู
อืม
นะครับ
มันฝืดอะค่ะมันเหมือนมันเป็นมันมีเหมือนผงผง
ครับ
กลัวลูกค้าจะเจ็บเวลาเหมือนมันเหมือนทรายเจ็บไหมคะหนูนวดเจ็บไหม
ไม่ไม่ไม่
มันผงสมุนไพรครับ
อ่ามันเป็นผงสมุนไพรมันยังไม่ละลายตัวเท่าไหร่ กลัวลูกค้าจะเจ็บเพราะว่ามันเหมือนเม็ดทราย นวดไปก็ถามไป
ไม่ต้องกลัวติดหนังศีรษะนะครับเพราะว่ามันมีแต่มันผสมน้ำเปล่าเฉยนะครับตัวนี้เราก็ใช้ทิชชู่เช็ดได้ ใช้แชมพูขัดออกหรือว่า เอา ฉีดน้ำเปล่าค่อยๆเช็ดออกก็ได้ นวดนะครับอย่าให้มันมีช่องว่างสีขาว นวดไป นวดไล่ไป นะครับทอยๆนะครับก็ค่อยๆไล่ทาไป ผมจับเวลานะครับตอนนี้ สิบนาฬิกาสามสิบนาทีนะ สามสิบห้า เดี๋ยวเราจะไปล้างออกตอน สิบเอ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีนะ สี่สิบนาที เรามาดูผลงานกัน ตัวไหนที่มันแห้งเกินไปนะก็ฉีดน้ำ ฉีดน้ำได้เลย ตอนนี้ก็ครบเวลานะครับหนึ่งชั่วโมง กับอีกยี่สิบนาทีนะ เต็มพิกัดเลยนะครับเนี่ยสมุนไพรก็ต้องให้มันซึมเข้าไปเยอะๆหน่อย เดี๋ยวเราไปล้างกัน